และถึงช่วงเวลานี้แล้วครับเรื่องเล่าจากร่างกายนะครับช่วงนี้จากคุณหมอคนดังของเราคุณหมอเอลครับพาไปรู้จักกับส่วนไหนที่น่าสนใจของร่างกายของเราไปติดตามกันครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องตากัน เคยสงสัยกันไหมครับว่าตาขาวของคนเราเนี่ยมันมีหน้าที่อะไร ผมเชื่อว่าถามอย่างนี้หลายท่านอาจจะสงสัยกับคำถามว่าตาขาวมันมีหน้าที่ของมันด้วยหรือเปล่า มันน่าสนใจตรงนี้ครับ ถ้าเราศึกษาตาของสัตว์ต่างๆในธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะพบว่าตาของสัตว์ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นรูปเม็ดกระดุมคือกลมๆ แล้วก็จะเห็นเป็นสีดำอยู่ตรงกลาง โดยที่จะไม่เห็นลักษณะของตาขาว แต่ตาของคนเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นมีรูปร่างเป็นทรงกลมอย่างที่เห็น แต่มีลักษณะเหมือนวงกลมที่ถูกดึงออกทางสองข้าง แล้วกลายมาเป็นรูปลักษณะเหมือนคล้ายๆเหมือนลูกรักบี้หรือลูกหนำเลียบ ทีนี้คำถามว่าทำไมตาของเราเนี่ยจึงมีลักษณะอย่างนั้น เพราะมันโดนดึงออกมาเนี่ยทำให้ลักษณะของตาขาวเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้น คำถามคือ ทำไมเราถึงวิวัฒนาการมีตาที่แตกต่างจากสัตว์อื่นคำอธิบายมันเนี่ยมัน <clears throat> มีว่าอย่างนี้ครับ เขาสังเกตอย่างหนึ่งว่าในสัตว์ธรรมชาติในทั่วๆไปเนี่ย อย่างเช่นในลิงชิมแปนซีหรือว่าสัตว์ที่มีความฉลาดต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถอ่านภาษาตาของเราได้ เช่นเมื่อเรากรอกตาไปด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยลิงมันจะไม่รู้ว่าเราพยายามจะสื่อสารให้มองตาม แต่ในทารกของคนเนี่ยแรกเกิดได้ไม่นานเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้มาก่อน เมื่อเรากรอกตามองไปทางไหนเนี่ยทารกเนี่ยจะเข้าใจความหมายและจะหันหน้าตาม ซึ่งมันบ่งว่า ในคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราจะมีเหมือนกับมีสัญชาตญาณคือสมองเราถูกสร้างมาที่จะสามารถเรียนรู้ที่จะมองตามการกรอกตาของคนและเข้าใจความหมายโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องสอน กลับมาที่ตาขาวของเรา จะเห็นว่าการที่เรามีตาขาวอยู่ล้อมรอบอยู่ด้วยตาที่เป็นลักษณะสีดำหรือสีฟ้าก็ตาม หรือสีน้ำตาลก็ตาม มันทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นการกรอกตาได้จากระยะไกล เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ตาของเราเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่มองอย่างเดียว แต่มันยังมีหน้าที่ให้ถูกมองด้วย ซึ่งการมองนี้เนี่ย ในอดีตในโลกที่เรายังใช้ชีวิตลักษณะของล่าสัตว์หาของป่า หรืออย่างวันที่เรายังมีลักษณะเป็นมนุษย์วานรเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญ ทีนี้ถึงคำถามว่าทำไมการสื่อสารถึงได้สำคัญ อันนี้ผมขออนุญาตอ้างถึงสิ่งที่ผมเขียนในหนังสือ เรื่องเล่าจากร่างกาย ผมอธิบายว่า มนุษย์เนี่ยสร้างวัฒนธรรมได้อย่างยิ่งใหญ่เนี่ยแตกต่างจากสัตว์อื่นเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเราฉลาดกว่าสัตว์อื่น แต่เรามีความสามารถในการสื่อสารและทำงานร่วมกันอย่างดีมาก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรา ต่างจากสัตว์อื่นอย่างมหาศาล และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าจากร่างกายประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราได้มาอยู่กับคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญกันเรียบร้อยแล้วนะครับได้ทำความรู้จักกันแบบครบถ้วนชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น รู้แล้วต้องเปลี่ยนเขาถึงมีคำว่าทราบแล้วเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทราบแล้วนะครับ ควรเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ปรับตัวกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พาตัวเองออกมาห่างไกลความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับดวงตาโดยเฉพาะต้อสารพัดชนิดในวันนี้นะครับ และกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับสำหรับสาระดีๆ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ หรือแม้แต่คำถามอะไรที่อยากให้เราค้นหาคำตอบให้จากผู้เชี่ยวชาญแบบนี้นะครับ บอกกันมาได้ที่ drvariety@gmail.com แล้วเจอกันในครั้งต่อไปกับรายการ Doctors Variety วันนี้สวัสดีครับ